วันนี้เป็ดจะพาทุกคนไปคาเฟ่ที่กทมกันครับ ร้านชื่อว่าร้านกินอร่อยนะครับ อยู่ซอยประเสริฐมนูกิจนะครับ ซึ่งถ้าใครไปไม่ถูกนะ เดี๋ยวจะใส่ location ไว้ให้ที่คอมเมนต์นะครับ บรรยากาศในร้านค่อนข้างดีเลยครับ ทุกคนบรรยากาศค่อนข้างที่จะร่มรื่น แล้วก็มีที่พักให้เรานั่งเล่นมากมายเลยครับ และที่สำคัญนะครับ อาหารอร่อยอีกด้วยครับ ในร้านนะครับมีทั้งเครื่องดื่มนะครับที่เป็นแนวคาเฟ่แล้วก็ทั้งอาหารนะครับ ซึ่งเป็นแนวร้านอาหารเลย ใครที่อยากจัดปาร์ตี้หรือว่าอยากกินข้าวเที่ยงกับเพื่อนๆนะครับ สามารถแวะมาได้นะ และที่สำคัญก็คือว่ามีมุมถ่ายรูปมากมายเลยครับ ที่ถ้าเกิดว่าใครสายคาเฟ่เนี่ยอยากจะมาลองดูนะครับ เชิญได้ที่ร้านกินอร่อยเลย บรรยากาศภายในร้านจะมีอยู่สองโซนนะครับ โซนด้านนอกอยู่กับธรรมชาติครับ แล้วก็โซนด้านในนะครับเป็นห้องแอร์ และที่สำคัญไม่ต้องกลัวเรื่องที่จอดรถไม่มีนะครับ เพราะว่าทางร้านมีที่จอดรถให้เพียบเลย สามารถจอดได้ประมาณ สิบถึงสิบห้า คันครับ ดังนั้นแล้วใครอยากจะมานะครับ คอมเมนต์เลยครับ เดี๋ยวเป็ดจะใส่พิกัดไว้ให้ เจอกันที่ร้านกินอร่อยครับ